ใช่ไหมจิก
เฮ้ยผมยกมือก่อน
ไม่ใช่
ต้องยกมือก่อนยกมือก่อน
พอได้ยินคำว่าวิป่ะ
นี่เขาวิแต่ตอบว่าแน่นะวิ
แต่ฉันได้ยินเขาว่าฉันนึกว่าเขาว่าวิภาวดี
ตอบว่าแน่นะวิ
ขอโทษเพื่อนเลย
ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้
อ๋อเขางอนอยู่ ไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้แคทอยู่กับนักแสดงจากเรื่อง Cherry Magic ค่ะ
ทุกคนเงียบเลยผมจัดการเอง
แล้ว
ก็ เรื่องนี้นะครับเรื่องย่อของ Cherry Magic นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตของวัยทำงานของอาชินะครับอาชิซึ่งแบบมีอายุที่ 30 แล้วแต่ว่ามีความเชื่อหนึ่งว่าถ้าเกิดอายุ 30 แล้วยังซิงอยู่เนี่ยจะมีพลังวิเศษ และวันหนึ่งก็คืออาชิก็มีพลังวิเศษจริงๆนะครับก็คือสามารถอ่านใจคนอื่นได้จากการสัมผัสตัว ซึ่ง นี่ไงมือจะจับอยู่ แล้วก็พออ่านใจได้เนี่ยดันไปรู้มาว่าคนที่ perfect ที่สุดในออฟฟิศเนี่ยซึ่งก็คือกาลันหรือว่าที่เตเล่นเนี่ยดันมาชอบเรา
ผมว่าก็
เป็นเรื่องแบบวัฒนธรรม
ใช่
หรือว่าแบบ
culture
culture ต่างๆ มากกว่าค่ะที่แตกต่างแบบคือญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบของเขาแต่ของไทยเราก็ต้องปรับให้มันเข้ากับคนไทยเข้ากับสังคมไทย
มันคือ culture ในทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของคนใช่ไหม culture ของการทำงานร่วมกัน
เทศกาล
ใช่แล้วของเราเป็นแบบวิถีชีวิตของคนไทยทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเพื่อให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นติดมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังต้องมีความเป็นคนไทยอยู่ดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบต้องคุยกันเยอะระหว่างทางเรากับทางญี่ปุ่นว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้คือเขาจะ get เราไหมว่าคนไทยจริงคนไทยเป็นแบบนี้ญี่ปุ่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แปลกหรือเปล่าแต่คนไทยเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบแตกต่างในเรื่อง culture เยอะอะไรเงี้ย
ของนิวคือมีความยากคือว่า นิวอ่ะต้องเล่นเป็นคนที่แบบจับตัวแล้วสามารถอ่านใจคนได้ทีเนี้ยผมว่ามันยากตรงที่ว่าในโลกของความจริงมันไม่มีใครที่ทำได้แล้วมันไม่มีใครสามารถมาอธิบายได้ว่าเอ้ยคงจะรู้สึกแบบนี้นะรู้สึกแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแบบเหมือนมีการเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมีอันนึงที่เวิร์กช็อปแล้วผมชอบก็คือเหมือนแบบให้เตอ่ะอยู่ๆก็แบบแสดงเสียงในใจออกมาเลยแบบเหมือนแบบเล่นใหญ่ๆไปเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อคนที่จะได้ get feel ประมาณว่าเอ้ยถ้าเราไม่มองแต่เราได้ยินอารมณ์ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบรู้สึกแบบว้าวขึ้นมาเลยครับไม่ใช่เตครับลองทำดู
ในเวิร์กช็อปที่เหมือนแบบให้เราเหมือนแบบสูงนะเรา อย่างมากแล้วพอปุ๊บเจอเขาเราก็ต้องแบบสวัสดีต้องเก็บหน้าให้ได้เก็บทรงให้ได้อะไรเงี้ย
คือคล้ายๆกันคืออันนี้ก็คือในใจอะคิดแรงมากแต่ว่าข้างนอกต้องแบบ
คิดแรงหมายถึงอะไร
ออกมา
การแสดง
คิดแรงหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าเบอร์
คิดเบอร์เลเวลของ energy มัน
ข้างในอะคือใหญ่มากแต่ว่าข้างนอก express ออกมาเป็นแบบ1อะไรเงี้ยแต่ข้างในอาจจะ9แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ซึ่งในเรื่องนี้แต่ละซีนเนี่ยมันก็จะมีความต้องการที่ผู้กำกับเขาต้องการจะให้ express ไม่เหมือนกันด้วยบางทีอาจจะให้แบบให้แสดงออกมาก็มีบางซีนเขาก็อยากให้แบบคิดเท่านี้แสดงออกมาประมาณนี้ก็มีแต่บางซีนแบบไม่ให้แสดงเลยก็มีมันแล้วแต่แบบบริบทของแต่ละซีนอะไรเงี้ยผมว่าความยากคือเราต้องทำตามสิ่งที่ผู้กำกับต้องการให้ได้ว่าอันนี้เขาอยากได้เท่านี้ อันนี้เขาอยากได้เท่านี้อะไรเงี้ยใช่
ของหนูว่ามันเรื่องแรงคือหนูแรงหมดเร็วมากหมายถึง <laughs> ตอนคือแต่ละคนอ่ะเขาก็จะมี energy ที่มันไม่เท่ากันอย่างในกองอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของแรงหนูได้จัดแรงกันแล้วว่าแบบใครอันดับไหนบ้าง คือมาร์กอ่ะ ก็มีบ้าง
มาร์กกับหนูใครหมดก่อนกัน
คือหนูใช้เยอะแต่มาร์คเขา save อ่ะ
ใช่อันนี้เหมือนใช้แบบไม่เหมือนถ้ามีเงินก็ใช้โดยไม่ใช่จำอนาคตจะไม่มีใช้ไปก่อนแล้วก็ไปหมดทีเดียว
ถ่ายซีนแรกก็ใช้
พลังมาก่อน
ทำเป็นเยอะไว้ก่อน
แล้วดอกเบี้ยก็ตามมาทีหลัง
คือถ่ายซีนแรกใช้พลังงานเยอะมากใช้ไปซีนสอง อย่างเงี้ย
ใช่เขาชอบป๊อกบ่อยมาก
ใช่ก็แต่ว่าอย่างซิงพี่เตหรือว่าจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบแรงเยอะส่วนพี่นิว
พี่แรงเยอะอยู่แล้วครับ พี่แรงเยอะอยู่แล้วเพราะ
แรงเยอะในเชิง physical
เล่นกล้ามเข้าฟิตเนสอยู่ประจำ
แต่ ว่า physical แรงเยอะแต่ว่าสมมติว่าตอนกลางวันมื้อกลางวันเราจะเห็นเขาหายไปแล้วเขาจะไปหาที่
ใช่ มุมสงบ
มืด ชื้นเงียบ <laughs> เป็นที่สัตว์เลื้อยคลานอ่ะ
จริงเคย
เกลียดความชื้น
อันเนี้ยพูดเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะไปกินข้าวกันอยู่เว้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าไอพี่นิวมันไปไหนวะ
เขาจะหายตัวไปเลย
แล้วก็เหมือนแบบเขากำลังเรียกเข้าซีนผมก็เข้าซีนต่อผมก็เลยเดินเข้าไปตรง costume เว้ยแล้วก็เหมือนแบบว่ากำลังจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ขาไปเตะอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยลงไปมองคิดสภาพง่ายๆนะมันเป็นเหมือนราวแขวนเสื้อสองอันที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ราวแขวนเสื้อ
แล้วก็แบบว่าเสื้อผ้าเต็มขนาดไปเลย แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้อะแม่งนอนแล้วก็เอาผ้าคลุมหน้าอยู่โผล่มาแต่ขา
ไม่
แล้วก็มองว่าเฮ้ยใครวะ นิว
คือเรื่องนี้ผมอธิบายได้ครับทุกคนคือผมอ่ะคือเขาใช้คิวผมตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มเกือบทุกคิวเลยแล้วทีเนี้ยคืออย่างเตงเงี้ยเขาจะมักจะนัดแบบ9 โมงเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ยก็คือแบบ
ไม่ใช่ทุกวันนานๆทีฉันก็มาเช้าโอ้โหส่วนใหญ่มาเช้าพร้อมกันด้วยซ้ำ
ไม่หรือบาง
เซ็ตผมเยอะไม่ต้องมาพูด
บางวัน
มีแค่ไม่กี่วันเท่านั้นที่มาเที่ยง
ส่วนมากผมจะอยู่เต็มคิวจนแบบคือจริงๆอ่ะอยากไปสนุกกับเพื่อนๆอยากไปนั่งกินข้าวอยากไปอะไรแต่ว่าแบบว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดไปกินข้าวปุ๊บรู้เลยว่าตอนเย็นอ่ะมันจะแบบวูบมันจะมีแบบเหมือนคนหลับในอ่ะมันจะแบบพอเข้าซีนปุ๊บมันหลับในอ่ะแล้วรู้สึกว่าไม่อยากหลับใน <laughs> เดี๋ยวโดนด่าอีกก็เลยแบบต้องนอน
ท่านพูดถึงความยากในเรื่องนี้อาจจะมีให้เห็นในเรื่องอยู่แล้วแต่ละคนก็ทำการบ้านต่างกันพูดถึงความยากหลังฉากดีกว่าหน้ากล้องอ่ะไม่เท่าไหร่แต่หลังกล้องอ่ะยาก พอด้วยความที่ว่าเรารู้จักแล้วมันสนิทกันบางทีสนิทกันก็ดี แต่สนิทเกินไปมันก็ไม่ดี เพราะว่า มันควบคุมยากและสมาธิมันน้อยเนี่ยอย่างแค่พูดอยู่ตรงเนี้ยยังวอกแวกเลยเนี่ยเห็นไหมขนาดผมไม่เห็นอ่ะผมยังรู้เลยว่าเขาไม่ได้ฟังผมอยู่ มันก็จะเป็นการวอกแวกอย่างนี้ ซึ่งผมว่ามันอาจจะแบบใช้พลังงานเยอะแล้วก็ manage ไม่ถูกเอาง่ายๆพุ่มกับอะตอนแรกๆเขาก็จะห้ามตั้งใจหน่อยแบบว่าฟังตรงนี้บีบเข้ามา
ใช้ทฤษฎี
สักพักถ้าเกิดห้ามไม่ได้
เข้าร่วม
ก็เข้าร่วมแม่งเลย ก็ไปด้วยเลย
ได้แบบ
ได้แบบ
จบจบได้จบจบเลย
ใช่ก็เหมือนเข้าเป็นพวกเดียวเขาซะจะได้
จ้ะ ก็จะได้แบบมี mindset เดียวกันแล้วก็ ก็
ซึ่งถามว่าช่วยไหม
ไม่ได้ช่วย
อาจจะเป็นหนึ่งความยากที่รู้สึกว่า จัดการยาก
เอารวมเรารวมเราสองคน เพราะปกติแล้วเราสองคนก็คืออยู่แยกกับคนอื่น คือตัวละครของจินตากับมินก็จะไม่ได้ค่อยอยู่กับแก๊งออฟฟิศเขาสักเท่าไหร่ครับ ตัวจินตามินความยากคือการอยู่กันสองคนแล้วแบบว่าจริงๆ แล้วตัวจินตาต้องอยู่ความคิดตัวเองเยอะ แล้วก็แบบว่าพูดคนเดียวบ่อย คือจะอยู่ในห้องแล้วก็พูดคนเดียวนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีมินเข้ามาด้วย ความยากคือแบบว่านอกจากบังคับต้องแบบเล่นกับคนแล้วก็ต้องเล่นกับสัตว์ด้วย
เพราะผมนี่บอกประจำเลยผมอยากมีแบบ jumper อะกระโดดข้ามไป
warp
warp ใช่ขี้เกียจเดิน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากมีพลังอะไร
Regen ครับ heal อะไรเงี้ย regenerate อะไรเงี้ย
ฮิวใจหรือว่าฮิว
heal ใจต้องทำด้วยตัวเอง
ร่างกาย
heal ร่างกาย
อยากเสกของได้
อย่างเช่น
เสกโลโซมา
ใช่ก็เลยมาร้องอะไร
เพลงบอกอยากให้เธอเข้าใจ
อันนี้ดีชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ดีอันนี้ดี
แจนสงวนพลังถ้ารู้ตัวต้องสงวนพลังอ่ะเรียบร้อยไปเลยแล้วกัน
รีบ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 เร็ว
อ่ะหนูไม่อยากมีพลังพิเศษเลยค่ะ
ที่หนูเป็นมันก็พิเศษพอแล้ว
คือหนูว่าไม่อยากได้พลังพิเศษเลยแล้ว เพราะว่าที่หนูเป็นมันก็พิเศษพอละค่ะ
ก็ carry อยู่นะในการพูดถึงนะ
ก็ได้ผมอยากย้อนเวลาได้ เพราะว่าแบบว่าอยากย้อนไปแก้ไขไอ้สิ่งที่มันผิดพลาดในอดีต
งั้นถามมาร์คถ้าเกิดมาร์คย้อนไปได้เนี่ยมาร์คคิดว่ามันจะเกิด butterfly effect ไหม
พลังวิเศษคนต่อไป
เอาเขาเห็นไหมเขารีบข้าม
เห็นไหม
เขากลัว
เห็นไหมนี่คือวิธีรับมือที่ถูกต้องก็คือไม่สนใจแล้วก็ข้ามไปเลย
ชื่อวิธีว่าธาตุอากาศ
ใช่
โอเคพลังพิเศษของจูจูอยาก <laughs> นี่ตั้งตารอเลยนะอยากคือจูอยากจะมีพลังพิเศษคือการรับรู้ทุกอย่างเป็นภาษาไทย ไม่ว่าใครจะพูดภาษาอะไรมาจูก็จะรู้เป็นภาษาไทย
ทำไมมาแบบวิชาการเลย
อันนี้ดีดี
ไม่คือเรารู้สึกว่าแบบว่าการสื่อสารมันเป็นสิ่งที่สำคัญแบบว่าสมมติว่าเราไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเวลาเราจะไปสั่งกับข้าว เราก็จะแบบว่ามีปัญหาในการที่แบบว่าจะคุยกับคนอื่นเขาถ้าเรารับรู้ทุกอย่างเป็นภาษาไทยแล้วเราสามารถพูดกลับไปได้ เราก็จะสามารถสั่งอาหารแล้วก็อยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์
แล้วเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยเวลาช่างหน้าผมเอาภาษารู้เราก็จะได้
ใช่เราก็ได้เข้าใจได้ด้วย เป็นการแปลภาษาที่ดีกว่าอ่านใจ
อ่ะกลับมาที่ซิงกลับมาที่ซิง
ไม่ก็แค่รู้สึกว่าแบบชอบอยู่กับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไปคำถาม
อุ้ย
ดีกว่า
อุ้ย
เริ่ม
อุ้ย
นิดหน่อย
จริงหมายถึงว่าพอแบบอาจจะพูดแบบว่าเชิงหลักการอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าเราคิดไปเราก็ไม่สามารถเป็นไปได้ฉะนั้นเราจะไปหลอกตัวเองเพื่อให้เราไปเพ้อฝันทำไม
อุ้ย
เขาสมมติไง
ก็ใช่ไงก็เลยคิดไม่ออกไง
ด่าเราเพ้อเหรอ ด่าเราเพ้อเหรอ
อ่ะถ้าเกิดสมมติแบบว่า
เออ
แปลงร่างอย่างงี้ได้ไหม
แปลงเป็นอะไรอ่ะ
อยากแปลง
เฮ้ยแปลงถ้าสมมติแปลงเป็นใครก็ได้อยากได้ไหมอะสมมติแปลงเป็นใครก็ได้
The Fat อ่ะถ้าเกิดอย่างนั้น The Fat
วิ่งเร็ว
ไม่แปลงร่าง
แบบ
วิ่งเร็ว
อย่างนั้น
โอเค
งั้นมึงไปมีพลังมึงมีพลังวิ่งเร็วเลยอย่างนั้นน่ะฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ Cherry Magic 30 ยังซิงนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางวิวนั่นเองนะครับ
ก็เริ่มต้น on วันแรกนะครับ วันที่ 9 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ทุกคนฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเล่นเกมก่อน ชื่อเกมที่เราเล่นชื่อเกมว่า หายใจก๊อบแก๊บ
เย้
ก๊อบแก๊บนะ
หายใจก๊อบแก๊บ
โอเค
เกมนี้เราจะเล่นกันเป็นคู่
ครับ
อ่ะกติกาเกมคือให้นักแสดงทุกคนฟังทีมงานพูด ฟังว่าทีมงานพูดคำว่าอะไร เออแล้วทายถ้าคู่ไหนทายถูกจะได้คะแนนไป ถ้าคู่ไหนทายผิดจะไม่ได้คะแนน
โอเค
ใครได้คะแนนน้อยสุดจะโดนลงโทษ
โอเคครับ
โอเคพร้อมไหมข้อแรก
พร้อมครับพร้อม
คู่ใครก่อนนะคู่ใครก่อนนะ
เฮ้ยวันนี้พี่นิว
เราแย่งกันตอบเราแย่งกันตอบ
วันนี้พี่นิวมาดูพูดน้อยๆแล้วนะ
โอเคโอเคมามามา
พูดไง
มามามา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาเหนื่อยไม่ต้องพูดอะไร
อย่าเพิ่งเหนื่อย
โอเคโอเค
พร้อมนะ เช
ใช่ไหมจิก
เฮ้ยยกมือก่อนไม่ใช่
ต้องยก
ยกมือก่อนยกมือก่อน Cherry Magic
อ่ะถูกต้อง
ไม่ต้องห่วง
เอาต้องยกมือก่อนใช่ไหมไม่ไม่เลย
สามคนยังไงอะ
ยกมือแล้วตอบได้เลยหรือยกมือต้องรอให้ชี้
ไม่มีผมยกก่อน
ไปกดภาพช้าเลยขอดู
ยกมือก่อนแล้วรอให้เรียก
โอเค
โอเค
อ่ะข้อต่อไปนะ ยัง
อ่ะพี่นิวตอบสิ
สามยังซิง
ลบ
ไหนมั่นใจหน่อยตอบเลย
30ยังซิง
30ยังซิง
เล่นได้ไปทั้งสองแต้มนี่คือเขามาทีเดียวเขาได้เลย
อ่ะข้อต่อไปนะ
พลังพิเศษ
เอ้ยเก่งมาก
ได้ไงอ่ะ
ไม่เขาส้มเนี่ยเขาส้ม
พอได้ยินคำว่าวิป่ะ
ไม่ได้ยินหมดเลย
จริงเหรอ
นี่เขาวิแต่ตอบว่าแน่นะวิ
แต่ฉันที่เขาว่าฉันนึกว่าเขาว่าวิภาวดี
ตอบว่าแน่นะวิ
อ่ะคำนี้ง่ายคำนี้ง่ายคำนี้จะ วัย
ฮะ
ขออีกรอบนึง
เฮ้ยยกมือแล้วตอบก่อนเลย
มันมีหนุ่ม มันมี 30 มันมีวัย หนุ่มวัย 30
แต่ว่าเราอันนี้
แค่หนุ่ม
รู้ได้ไง
นี่ยังนี่30กับหนุ่ม
ไม่ catchy อ่ะ
แจนไม่เอาอะไรเลย
ไม่ catchy
เอาอยู่แต่ว่ามันเป็นวิภาวดี
ไม่อันนี้
ขอโทษเพื่อนเลย
ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้
อ๋อเขางอนอยู่ไม่เป็นไร เรา
ขอโทษให้มายืน
เราอยู่ทีมเดียวกัน
ไปเอาใหม่เอาใหม่ลูก
ไม่เป็นไร
ชีวิต
ชีวิตหนุ่มโสด
ทำไมเกะทำไมข้อที่แบบว่าเขาลองกันถึงตอบไม่ได้เลยสักข้อหนึ่ง
ปล่อยให้ก่อนไง
อ๋อปล่อยให้ก่อน
อ่ะข้อต่อไป
อ่านใจเอ้ยได้ใจอ่ะ
พลังอ่านใจ
ติดลบ
อ้าว
ขอบคุณครับ
นี่อ่านใจคน
ขอสลับอีกนิดนึง
คนอ่านใจ
ใจคนอ่าน
โอเคหมดแจนตอบแล้วให้
ไม่ได้หลอกแล้วนะ หายแล้วนะ
เก่งมาก
เก่งมาก
ชมเพื่อนหรือยังเพื่อนตอบได้
ว่าอะไรนะ
คำต่อไปคำสุดท้ายแล้ว
โอเค
ผ่าน
เอาใหม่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 หนึ่งสองสาม
สาม
ภาษาไทยใช่ไหมที่พูดอยู่น่ะภาษาไทยใช่ไหม
ฮะ
สาม
แล้ว
เอ้ยรู้แล้วเหมือนกัน
สัมผัส
สองตัว
ได้ยินเป็นพวงพวงก็เลยคิดว่าองุ่นพวงอะไรสักอย่าง
ได้ยินว่าสามกับตัวแต่ไม่รู้สาม
ได้แค่
เอาอีกหนึ่งได้ไหมเอาอีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
นี่โดนลงโทษแต่เช้าไม่สนุกนะมาร์คเอาจริง
มีบทลงโทษไหม
พยายามอยู่
บทลงโทษคือต้องวิ่งรอบตึกแกรมมี่30 รอบ เพราะว่าในเรื่องนี้มันเป็น 30 อย่างจริง
อ่ะแต้มนี้2คะแนนปะล่ะแต้มนี้2คะแนน
ฮะ
แต่นี้
ก็ง่ายๆใครตอบข้อนี้ได้ชนะ
ไม่ถามคำเดียวเล่นทำไม ก่อนอันนี้เล่นทำไม
เอาสนุกสนานไงอยู่
อ่ะมา
พร้อมนะบริการ
เอาเลยบริษัทมากครับมาเก่งมาก
พนักงานบริ
พนักงานบริษัท
ตอบก่อนยกมือก่อนใช่ใช่พูดไปเลย
พนักงานบริษัทเนี่ย
เรายกมือก่อน
รู้ได้ไงเธอมองเห็นข้างหลังได้ไง
เห็นโน้ตคนข้างหลังยังแบบยังงงอยู่เลยแต่ว่าเรายกไปแล้ว
มาร์กยกก่อนครับ มาร์กยกก่อน
ข้อนี้กี่คะแนนนะ10เลยเหรอ
จริงก่อนจริงชนะแล้วนะอะไรอีกชนะแล้ว
โอ้มาไวมากมาไวมาก
แล้วไงก็ถือว่ามันจบเกมแล้วไงแต่ว่าทีเนี้ยบทลงโทษเราค่อยไปเจอ
โอเค
ไม่แล้วบทลงโทษคือยังไง เพราะว่าตอนนี้เสมอกันไม่ใช่เหรอสองคู่นี้
ทีมงานคิดว่าตัดสินดีกว่าสองคู่นี้เล่นกันอีกครั้ง
โอเค
เห็นไหม
ทีมงานไม่ได้คิดว่าทีมงานเพิ่งคิดค่ะ
ใช่ทีมงานคิด
สิ่งเดี๋ยวกูยกให้
สองคู่นี้นะ
สองคู่
โอเค
เราตอบไม่ถูกอ่ะ
พร้อมนะ
ชื่อให้
แม่
แม่แพ้ไปกันสิ
ก็เลยบอกเกี่ยวกับซีรีส์ไงไม่ผิดเธอบอกเกี่ยวกับซีรีส์เอาใหม่ผิดกฎกฎของเธอคือบอกว่าทั้งหมดจะเกี่ยวกับซีรีส์เพราะฉะนั้นทีมงานก็โดน
เขามีความสุขให้เขาทำ
ให้เขาไม่เอา
พร้อมไหมคะ
ครับพร้อมครับ
ผู้แพ้กับบทลงโทษของเรา ฝากผลงานตามนี้นะ
โอเค
เออ
5 4 3 2
สามารถติดตามนะครับ Cherry Magic 30 ยังซิงได้นะครับ วันเสาร์ทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ หรือว่า
สามารถดูย้อนหลังได้ย้อนหลังว่าสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เวลา4ทุ่มครึ่งทางวิวครับ
ครับผมก็เริ่ม on air นะครับ 9 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะถามคำเดียว อันนี้หรืออันเมื่อกี้คล่องกว่ากัน